พี่ชายผมพี่ชายผมขึ้นมาฮัลโหลพี่จี ช่วยหน่อย
<laughs> เขาเป็นไรอ่ะ
พี่ชาย เอาพี่ชาย
เท้าแตะเท้าแตะพื้นล้ม
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยแฝดไอ้สัตว์ทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมึง
หมดเลยล้ม
บอสปิดเหรอไอ้สัตว์
ดีครับพี่ ครับได้ครับ
ไม่แล้วไอ้เหี้ยนี่มันโรคจิตมันเป็นเหี้ยอะไรวะแม่งฆ่ากูตลอดเลยปล้นกูด้วยเนี่ยไอ้นายกเหี้ยเนี่ย ระยำเฮ้ย
ใครทำพี่ชายกูเนี่ย
งานแม่งไม่ทำ แม่งเอาแม่งเอากู ปืนปุ๊บแม่งเล่นกูเลย
สาม
อ่ะ
สองหนึ่ง
อย่านะ
เอ้า ไอ้เหี้ยเออใครแกล้งพี่กูไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
เหี้ยนายนายกวัดไม่เอาพี่สักบาทเลยอะดูดิ
ไม่มีอะไรเลย
อะไรอะเอ้าแล้วเป็นอะไรอะ
เขาหลอดหมดเปล่าครับ
อาหารไม่มี อาหารไม่มี
เห็นเขาล้มหลายรอบเพราะตอนแรกเขาบอกว่าเขาโดนปล้นไปด้วยครับ
ไม่พี่ชาย
ตอนล้มแล้วก็โดนปล้น
พี่อาหารพี่ไม่มีพี่ขอพูดหน่อย
มึงฟังนะ
ฮัลโหล อ่ะ
มันมีควายมาปล้นกูกูถ่ายรูปเก็บไว้
อ่ะ
เออ
แจ้งไปแจ้งไปแจ้งไป
ไอ้เหี้ยนายกนี่แหละ แล้วคือกูต้องทำไงแล้วคือกูต้องลุกแล้วก็ต้องตายอย่างนี้เหรอ
รอหมอดิพี่
ก็คือหมอต้องมาถูกต้องไหม
ใช่ใช่พี่ รอหมอรอหมอ
ปัญ ปัญหาชีวิต
แป๊บนึงเดี๋ยวขับรถไปหาหมอดีกว่าง่ายกว่า
ไอ้เหี้ยเอ็กไอ้สัตว์
น่าเฮี้ยจริงนะพี่นะ
แม่งพ่อแม่งตายไงวะไอ้เหี้ยมันแกล้งกูอยู่ได้ไอ้สัตว์ไอ้หน้าหี
<laughs>
มึงทำอะไรอ่ะ
คุย ไปเรื่อยพี่
กูมาเปิดร้านกาแฟเนี่ยกูว่ากูจะสมัครเป็นทีซีเนี่ย
เอาเดเออพี่ก็ขายกาแฟดิตอนนี้ร้านกาแฟไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนมาเปิดเลยอ่ะมีแต่ผู้หญิงเปิดอ่ะ
ไอ้เหี้ย มันเปิดไม่มันเปิดไม่ได้ไอ้สัตว์ไปเปิดหน้าโรงพยาบาลแม่งก็มาเช็คบิลกู แม่งเดินถือมีดมาหาเรื่องกูเลยอ่ะ
ใคร
ไอ้เหี้ยหมอในโรงพยาบาลนี่แหละ แม่งเจอกูตีหัวแตกไปนี่อ่ะ เข่าเสื่อมอีกโอ้
โอ้ยหมออยู่ฝั่งนู้นดิ
โหเหี้ยหมอไม่อยู่ในโรงพยาบาล
หมอช่วยหน่อยครับน้ำเกลือน้ำเกลือให้ให้อาหารนะอาหารหมด เฮีย วันรวมญาติชัด
โอ้โหสวัสดีครับหมอหมอคืออย่างนี้ครับ คือ อ๋อผมรู้แล้ว ที่มันเด้งขึ้นมาเพราะว่ามันมีคนปล้นกันเพราะผมอยู่ในเวรตำรวจเอางี้แล้วกันหมอเดี๋ยวผมขอขอสเต็กหมอสองจานได้ไหมแล้วค่อยคุย
ครับว่า นะครับแต่ค่ารักษาสามพันเจ็ดครับ
ได้ครับงั้นผมขอสเต็กสองจานด้วย
ไม่นะพี่เป็นตำรวจพี่พี่พี่ดึงของในตัวหมอมาได้เลยนะจริงๆอ่ะ
เลขแปดศูนย์ห้าครับ
<laughs>
เอางี้หมอช่วยช่วยกันนะถือว่าขอเหรอวะ
เฮ้ยหมอเราจะวิ่งไปไหนอ่ะ
หมอคือผมไม่มีตังค์จริง
กาแฟด้วยกาแฟด้วย
บินไหมบินใส่บินไหมครับ
ไอ้ไม่อันนี้ผบสูงสุด
อะไรไม่บินอะไม่บินอะไม่บินอะบ้าหรือเปล่าไม่ได้แมงปอ ฮัลโหลถือว่าช่วยช่วยกัน
ใช่ใช่ตลอเหรอทำไมไม่แต่งชุดตลอครับ
ต่อรออันนี้อันนี้
เป็นตอรอเป็นตอรอ
ระวังอันนี้ศิลาผบใหญ่สุดเพื่อนทาโก้ไง
เฮ้ยนี่คุณไม่รู้จักแบบอภิมหาซีเป้เอ้ยจะตายอยู่แล้วเอาข้าวมาก่อนเร็วแปดศูนย์ห้าฮัลโหล
ผมรู้จักแต่จ่าแรปอะครับ
อะไรนะครับ
รู้จักแต่จ่าแรปอะครับ
อะไรนะ นี่คุณอย่าเอาชนชั้นไพร่มาคุยกับผมนะคุณอย่าพูดชื่อนี้อีกนะเอาข้าวมาเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นปลดแปดศูนย์ห้าครับ เฮ้ยบอกว่าแปดศูนย์ห้าโอ้โห ขอบคุณมากหมอ
ได้ครับแต่
เองชื่ออะไรข้าจะจำเองไว้
จ่ายตังค์ก็ได้ครับใส่บินไหม
อะไรนะ
ใส่บินไหมครับใส่บินไหม
จะเอาอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ไอ้ที่ถ่ายคนไปทั่วเลยสัตว์
ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อใช่ไหม
ล้ออ่ะอ่ะ
ถามว่าไม่เชื่อใช่ไหม นี่ถ้าเกิดยิงคนแล้วตายนะ ตายไปหลายรอบแล้ว
มันตายครับมันตาย
เอาตายขอโทษครับขอโทษครับ
เก็บอาวุธด้วยครับ
พี่พี่คุยเรื่องเรื่องเรื่องกาแฟเลยพี่คุยคุยเรื่องกาแฟเลย วันนี้แหละ คือกูโดนจับไปด้วยสัตว์ พี่ศิลาขายกาแฟเหรอ ไปดูดิ
ใช่
กาแฟไม่พูด
โอ้ยเฮียมองไม่เห็น
ไอ้หนูฟังนะ
ลุงเคลียร์ร้านกาแฟเนี่ยเลยดิ
อันนี้อะไรครับพี่
ไม่ซื้อไม่
ทำไมวะ
อะไรครับสบาย
เอ้ยหนูดู
แดก
ดีไหมพี่
ดูดู
หนูก็ออก
อะไรนะไอ้แฟด
สวัสดีครับสบายดีไหมสบาย
ไป
เออสบายดีน้องสบายดี
ดีไหม คิดถึงคิดถึงไม่ได้เจอตั้งนาน
คิดถึงเหมือนกันน้องชาย
โอ้ยกี่ปีแล้วเนี่ย
ดูดิ
สองสามปะสี่ปะ
จะ
อะไรนะครับ
สองสองปีพี่ประมาณสองปี
เออสองปี
เขาตาเขาตามมาให้ผมเลย
อ๋อเอานั้นเอาอเมริกาโน่ครับอเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับ
ไซส์ L สองพันไซส์ลายหมื่นห้าครับจะเอาอะไรครับ มีมีสองไซส์ครับ
ฮะ
แล้วร้านกาแฟเฮียอะไรอะมีรูปใครอะพี่พี่ขายทุกคนมีรูปอะไรอยู่ข้างในร้านกาแฟ
ทางก็บอกแล้วไงมีนี่ไซส์ L สองพันไซส์ลายหมื่นห้า
ไม่แล้วข้างในอะรูปอะไรพี่ข้างในอะ
น่า
อันนี้มันขายรูปพวกรูปอาชญากรอ่ะ
น่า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 จะรูปไปนั่นแหละครับ ไอ
พวกแบบคนแบบหน้าค่าหัวพวกแบบฆาตกรอะไรเงี้ยโรคจิตอะไรเงี้ย
แต่ว่าว่าเสือเสือว่าหน่อย
ที่ร้านร้านอะไรนะแบบ
ว่ากันนิดหน่อย
ร้านกาแฟผีสิงอ่ะเนี้ยร้านเนี้ย
รูปรูปไม่ดีหรือเปล่าครับลูกลูกค้าที่หายตัวไปแล้วโดนโดนจับไปกระทืบหลังร้านครับ
อ้าวโอเคมีลูกค้าคนเดียวอ่ะทั้งร้านเออ นั่งด้วย
ผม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 เน้นนั่งนั่งแต่ไม่ซื้อครับนั่งแต่ไม่ซื้อ
คือผมอาจจะมาสมัครเป็น ที ซี ครับคุณตี
ใช่หรอ
ใช่ครับ
เอาดี
จริงครับ คือตอนนี้
เอาดี
ผมว่างงานผมว่างมากเลยอ่ะ งานว่างมากเลยครับคือผมอยากแบบ
เอ้ยเดนนี่เดนนี่อยู่ไหนเดนนี่เอ้ยไอไอบันนี่ดีบูม
ฮะ
ที่
มีคนจะสมัครเป็น ที ซี
โอ้โห
ครับ
ชิบหายเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถามก่อนคืออันนี้เป็นซีเป้งหรือเปล่าครับวันนั้นผมเห็นไอ้เขาขึ้นป้ายอยู่นะคือไอ้คนหัวเขียวๆที่มันยิ้มสวยๆนั่นน่ะ เป็นซีเป้งผมรู้เพราะนั่นเด็กเส้นแน่นอน
เดี๋ยวผมตามให้ก็ได้ครับ
ได้ครับผมต้องการคุยกับคนนั้นนะครับ
โอเคได้ครับ
ที่หัวเขียวๆที่ยิ้มสวยๆ
ไอ้เหี้ยตัวลูกกระจอกไปคุยด้วยมึงดูดิ
ได้ได้
ต้องซีต้องซีโตด้วย
นะครับแต่ทีซีที่นี่เขาเขาต้องฟิตมากเลยนะครับ
ทำไมล่ะครับคือต้องขมิบตูดรอ โดนตุ๋ย
นั่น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 เขาบีบให้ผม
จะเป็นได้กี่วันน่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วศิลาแล้วศิลาจะเป็นกี่วันน่ะ
เฮ้ยเหี้ยแป๊บนึง
อะไรพี่
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มแก๊งนี้แก๊งไอ้นี่หรือเปล่าครับ แก๊ง
แต่นี่คือถ้าเกิด
อ๋อไม่ใช่โอ้โหกูรอด
อะไรพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงทีซีไม่กูไปบิดเงินแก๊งไอ้นี่แก๊งไอ้โคโคอะไร
โคอี
ก้อยอ่ะโคอ้อยอะไรนั่นน่ะ
เออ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 
เชี่ยแม่งตามไปกระทืบกูถึงสอนอยสัตว์ คือ กูขายเงินแดงมันแล้วกูแบบอ่ะพูดตรงเลยกูโกง
อ่า
กูโกงเสร็จปุ๊บใช่ป่ะกูก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจแจ้งความไอ้นี่ไง แจ้งความว่ากูโดนทำร้ายแล้วแม่งตามไปจะกระทืบกูหน้าสอนอพอไปถึงเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแม่งก็ยื่นเงินแดงให้กูเพิ่มอีกคือมันเถียงกับกูไปได้ไงมันก็ยื่นเงินแดงให้กูเพิ่มเสร็จใช่ป่ะ มันก็บอกว่าเนี่ยตำรวจจับเลยครับเพราะมีเงินแดงอ่ะ
เอ้า
ใช่กูก็เลยบอกตำรวจบอกว่าตำรวจครับเขาเป็นคนให้ผมมันก็ของของผม ใช่ปะล่ะ มันผิดกฎหมายที่ไหนมันมีคนให้ผมก็แค่รับอ่ะถูกไหมล่ะ นั่นแหละแค่นั้นกูก็ได้เงินแดงฟรี ใช่แล้วก็ไม่โดนจับด้วยเป็นไง แต่ว่า กูจะโดนกระทืบไอ้เหี้ย
ไหนไม่ใช่แก๊งนี้
เดี๋ยวเรียกให้
ไม่ใช่เขาจะกระทืบกูมึงวันนั้นน่ะจริงๆเรื่องจริง
ใครจะกระทืบพี่ไม่มีหรอกบ้าปะเนี่ย
นี่ชุดแบบนี้เลยสีคล้ายๆแบบนี้เลยเหี้ยเขียนไว้เนี่ยไอ้ร้าน
เค โอ ไอ
ร้านชานมอ่ะ เค โอ ไอ อ่ะ
อ่า
แล้วโอ้โหแล้วขับรถประมูลด้วยกูจำได้เลยขับรถประมูลด้วย
ลุงไปแล้วครับ
โอเคเจอกันครับพี่กิมทันเจอกันครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
สู้สู้สู้
สวัสดีครับขอบคุณมาก
เรื่องโคอีวันนี้ติ๋วเรื่องโคอี
เอางี้แล้วกันครับผม
ไม่มีเบอร์ดิ
คือถ้าเกิดว่าสมมติแบบผมผมเป็นทีซีเนี่ยผมจะได้แบบอะไรไว้เล่นบ้างครับ
ปืนพี่ปืน ปืนจริง
ผมเบื่อปืนผมจับปืนจริงมาตลอดเลยผมอยากได้แบบ ปุ๊แบบยิงปุ้งหายหมดเลยทั้งแมตช์
เอ้า
มีไหมครับเนี่ย
แล้วบอกเบื่อปืน
ปืนมันยิงทีละคน
แจ้งพี่หวดไอ้สัตว์
เอาเอางี้คุณมีอะไรให้ผมดีกว่าอ่ะ คือผมบอกเลยว่าประสบการณ์ผมเนี่ยยาวนานมาก
แปดแปดศูนย์ห้า
ยาวยาวจนจำไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่ามีฮอครับมีฮอ
basic เสนอครับเสนออยู่ที่ข้อเสนอ
ยังไม่ยังไม่ชัวร์เลยครับนะอ่าต้องการอะไรครับ
ผมต้องการทุกอย่างครับ แต่คือ โอ๊ย อะไรเนี่ย ตกใจชิบหายเลย แล้วกูปิดไงเนี่ย ใครเอากบมาใครเอาไอ้นี่มาใส่กูเนี่ย ตกใจชิบหาย
อะไรอ่ะ นั่นโดนอะไรอ่ะ
ฮะหน้าหน้ากูเหมือนคนขวัญอ่อนนะวะเนี่ยไอ้เหี้ยบางที
โคตรช้าเลยเนี่ยอุตส่าห์มาทาง
อ๋อโดนผีหลอกเหรอ
มาช้าจังวะ
กลางวันผีมันเฮี้ยนครับ
เอาเอาเอางี้ดีกว่าครับ คือคุณแบบ
ไม่ต้องหาพี่น้อง
คือคุณสวัสดี
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอไอ้นี่ก่อน เฮ้ยแอดมินผมขอไอ้ไอ้เจสันเจสันได้ดิผมขอเจสันได้ดิ เจสันเจสันเจสัน เจสันเจสันครับ
แป๊บนึงนะครับ
มันต้องมียศแอดมินป่ะถึงจะใช้ได้
เข้าไหมครับ
เข้าแล้ว
ไม่จำเป็นครับ
จำเป็นเด็กเฮียใช้ไม่ได้ พี่ขอกาแฟหน่อย
ใหญ่
พี่สวนขอกาแฟหน่อยพี่
สักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าพี่ชายเล็กกลางใหญ่เลขอะไรครับ
กระเป๋าสองสองหกครับ
ขอบคุณครับพี่ชายเล็กกลางใหญ่
ขอบคุณครับ
เอากี่แก้วอ่ะ
สองสองศูนย์สองสองศูนย์
เดี๋ยวแป๊บนึงกูกดก่อน
แก้ว แก้วแก้วสองแก้วก็ได้พี่
แต่เย็นมาได้ทีละแก้วเว้ยอันนี้กูให้มึงฟรีเว้ยถือว่า
อยู่แล้วพี่
เห็นแก่ความสัมพันธ์สามพันปีที่ผ่านมาเลขอะไร
นะแล้ว
สองสองศูนย์
คนละครึ่งปะ
อะไรนะ
สองสองศูนย์โอเคขอบคุณ
อะไรนะครับ
รับรับคนละครึ่งไหมครับ
โอ้ไม่รับครับไม่รับแล้วครึ่งก็ไม่ได้เต็มสิจริงปะล่ะ
พี่ขายได้โรงพยาบาลโดนไล่ขนาดนั้นเลยพี่พี่พูดเวอร์เกินหรอกไม่ไม่มีใครทำแบบนั้นหรอก
กูมีหลักฐานกูมีคลิป
ใช่เหรอ
แม่งควักมีดมาไล่แทงกูกูตีหัวดับหมดอะ
ไอ้ตีเขาไม่ขายเขาไม่ขายได้โรงพยาบาลใช่เหรอแล้วโดนจับปะ
เออกูก็บอกว่ากูก็เป็นตำรวจแม่งไม่เชื่อกูกูก็เลยควักปืนมายิงแม่งเลย
โอเค สุดยอด เป็นการกระทำที่อุกอาจมาก
ไปแล้ว
ชุดตำรวจอ่ะ
ไปหาหมอเสร็จปุ๊บมันมีไอ้เหี้ยที่ไหนก็ไม่รู้แป้งพากูไปเสร็จปุ๊บไม่รอกู กูก็เลยขโมยรถหมอมานี่แม่งเลย รถหมอแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่ไงคันนี้ไงจอดอยู่ซ้ายมือเนี่ยข้างหลังมึงอะ
โอเค
ผมว่าผมว่าแล้ว
ไม่ ไม่น่าพ้นสิ้นเดือนเนี้ย
เขาให้ผมมาตามหารถใหญ่เลย
เก็บรถก่อนกูลืมไปกูมีของคิวเลยสัส พี่ไงรถหมอ นี่ไง นี่ไงพี่รถหมอเนี่ย
ใช่ครับกูเป็นคนเอามาเอง
อ๋อพี่เป็นตำรวจไม่โดนอยู่แล้ว
ไม่เอาจริงๆอ่ะมึงไม่เข้าใจเว้ยคือไอ้พวกหมอพวกเนี้ยแม่งพุ่งตรงโง่ เพราะมันเจอมัจจุราชไร้เงาแห่งการขโมยอย่างกูเนี่ยมันก็แบบจำไม่ได้แล้ว มันยังไม่รู้ตัวเลยว่ารถแม่งหาย จริงปะล่ะ
อ่าจริง
เอาจริงนะสลามมีปืนจริงๆเหรอ
มีนี่ไงลูกซองไงสัตว์
มี
นะนะนะไม่ว่าเขาไม่ได้หรอก
ลูกซองก็มีสอง ลูกด้วย ลองดูดดูไหม นี่กูมีจริงนี่อ่ะ นี่
เห็นไหม เดี๋ยวพี่ลองยิงเข้าไปเลย
นะรู้ไหมว่าเขาเขาขึ้นรถมาแล้วเขาบอกผมว่าอะไร
พี่ยิงเข้าไป
ตอนน้าเขาหมดรถเข้ามา
ทำไมอ่ะเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าฝากตามหารถหมอด้วยนะแล้วเขาให้ผมไปส่งฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเดินไม่
แล้วผมถามว่าแล้วเป็นหมอไม่วิ่งข้ามถนนไม่ได้กดรถชนเหรอเขาบอกไม่ได้เดี๋ยวเขาตายเขาบอกเงี้ย
เดิน เป็น ไอ้เหี้ยแม่งกูเห็นแม่งไม่ทำ
ไอ้ตีเรามีเกมใหม่ให้ไปเล่นนะ
กาม
เอาไง
จริง
อะไรครับลุง
เกมใหม่
แม่งเอาแต่บ้ากาม
เกมไอ้นี่ไง Survival ไง
เออ
เซอร์เวลคืออะไร
เหมือนเกมมดไง มีขี่มีขี่แมลงด้วยมีขี่แมลงด้วย
อ๋อได้ได้
แล้วน้าบ้ากับเขาด้วย
จะเล่นเลยปะ
ไม่บ้าไม่บ้าไม่บ้า
ไปดิ
มีเมียก็ต้องรักเมียเดี๋ยววะจริงปะล่ะ
ไปเหรอ
วงเล็บวงเล็บเป็นชาวบ้าน
ตีหนึ่งแล้วไปดิ
ไป
ไปเล่นเซิร์ฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยใจเย็น
พี่ผมไปร้านเกมนะพี่
โชคดีโชคดีครับ
เจอกันนะครับ
เจอกันพี่
โชคดีครับ
เจอกันครับ
มีอะไรบอกพี่มีอะไรบอกมีอะไรบอกได้ตลอด
โอ้ยเฮียมงจะไปร้านเกมกูจะบอกมึงไง
ไม่บอก เจ เค ไง
ไม่เป็นไรแต่ว่ามึงยังไม่ได้จ่ายกูเลยนะวันนั้นอะที่มึงแบบปวดกับเนี่ยปวดกับทีซีอะ กูช่วยชุบไอ้แจ็คนะเว้ย
ตลอดพี่เรียกอะไร
เออแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้า ไอ้เฮียมึงว่าไงไอ้สัตว์แม่งไอ้กูตายอีกแล้วไอ้เฮียเอ้ย
พี่ก็กดส่งให้คนอื่นดิ
ชิบหาย
ไปดิ
อีกแล้ว
ลุง
เออ
อะไรนะอะไรนะทำไม
เอาไอ้เซิร์กไอ้จุกใครอะไอ้เซิร์กไอ้จุกใครอะ
โอเค ไปดิ
ยี่จุกมันจะเล่นเหรอ
ออนเนิร์ด
เออไม่มันเล่นได้สี่คนรู้สึก
ฮะ
เล่นได้สี่
ใช่หรอได้บอกเล่นสิบคนไง
รู้อะ เล่นได้สิบเล่นได้สิบเล่นได้สิบสิบไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เออ